ที่ 5 พุทธธรรม เสาต้น
อุดมสมบูรณ์แน่เนาะ ขึ้นเฮือนหลังนี้เนาะ
เสาต้นที่ 7 บั้งไฟ
ฝนตก
เสาต้นที่ 8 ชัยมงคล
แม่น
แม่เบิ่งเขา ยามเมื่อโจรมาเข้าของเฮือนให้เจ้าไล่ ให้เจ้าฮ้องให้เอิ้นเจ้าของบ้านให้ตื่นมาในที่การที่ได้เข้าสู่พิธี ได้ขันสุราเจ้าขวัญเนาะ
เปิดภาพมาเนาะทุกคนเนาะ มานี่พี่น้องเอ้ย สาวไลกะมาขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าเฮือนใหม่เนาะทุกคนเนาะ เฮือนอยู่บ้านโคกใหญ่ เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โดย โอ้ ตรงนี้ บ้านเราเฮือนเราหลังบักใหญ่ๆ ทุกคนเลยเนาะ พอดีเรามีลูกสาวเนาะ เรามีลูกสาวที่ว่าไปทำการทำงานอยู่ไทยเนาะทุกคนเลย ไปทำงานอยู่ไทยแล้วเพิ่นก็เลยมีแบบว่าแฟนเป็นคนไทยแน่เนาะทุกคนเนาะ โดยเพิ่นก็เลยฝากเงินมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดบ้านเนาะทุกคน โดย เอา กราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะ เป็นทั้งภายในและก็ต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย โดย เอา มาพบมาเจอกันในมื้อนี้เนาะ เด้ทุกคนเลย อยู่ในหมู่บ้านเนาะ แขกคนมาร่วมงานหรือว่ามาขึ้นบ้านใหม่เนาะ ถือว่าบ้านใหญ่หลังงามเนาะพี่น้อง ถือว่างามคัก ป๊าด ถึงขั้นเบิ่งทางนอกได้นี่ทุกคนเลย เดี๋ยวสาวไลสิขึ้นไปเบิ่งทางในบ่แล้วเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังกะเกียมสิแห่เนาะทุกคนเนาะ กำลังกะเกียมสิแห่ฮอบเฮือน โอ้ เฮือนเรางามงาม หลังบักใหญ่บักเตทุกคนเลยเนาะ ที่ได้แบบว่ามีลูกสาวแล้วก็ไปทำการทำงานอยู่ไทย ก็เลยมีเฮือนใหญ่เฮือนงามเนาะ เพิ่นสิเริ่มแห่แล้วทุกคนบัดนี้เนาะ สบายดีเด้อ โดย โดย สบายดีทางสาวบุญพี่น้องเอ้ย เพิ่นหากะมาฮอด แม่น เฮือนเราก็งามซ้ำเนาะ ทุกคนเลยพุ่นน่ะ โอ้ ฝนก็ครึ้ม ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> ครึ้มๆ อยู่ ກຳລັງຕຽມແຫ່ທຸກຄົນເລີຍ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ກຳລັງຊິຕຽມແຫ່. ແມ່ນ. ຍັງດີໄດ້ ຍັງມາທັນຕອນແຫ່ເນາະ. ດຽວໄປເບິ່ງການເພິ່ນເຮັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງສາວພາມເພິ່ນກຳລັງຕຽມ. ສະບາຍດີ ໂດຍ ວ່າຊິມາເບິ່ງນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນເຮັດຄັກແນ່ແລ້ວຊິດອກ ຄືມີກ້ອງ ມີພະ ມີຫຍັງຄັກແນ່ຊິດອກ. ໄປເບິ່ງກັນເດີ ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍເຫັນໄດ໋ຂ້ອຍນະ ຄືມີພະມີຫຍັງນຳຊິດອກ.
ເພິ່ນຜີອອກເນາະ ຢ່າເພິ່ນເນາະ.
ມີຫຍັງຫັ້ນນະ?
ຜີໃຫຍ່ເດ້.
ໂອ້
ຂອງດີຂອງເພິ່ນເດ້.
ບໍ່ ໂອ້ ເພິ່ນມາບອກເລກຈັກບໍ່? ເນາະ ຄືວ່າເກາະຄັກແນ່ແທ້ເນາະ. ເພິ່ນຊິມາບອກເລກແລ້ວນະ ຂຶ້ນບ້ານໃໝ່ເຮືອນໃໝ່ ເພິ່ນບອກເລກແລ້ວນະ ເນາະ. ໂອ້ ມີຮອດແຫ່ບາດນີ້ ແຫ່ກໍມີເນາະ.
ຮະ ເພິ່ນໄປແລ້ວ ເພິ່ນກ່ຽວພີ້ລະວ່າບໍ່? ນີ້ ຖືກຢູ່ ຖືກຢູ່.
ເພິ່ນພາໄປເນາະ.
ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ.
ເອງຈະຫາແຕ່ກະເປົາເງິນນະເອງ.
บ่แม่นเฮาย่างเรื่อยเพิ่นบ่ โดนๆย่างที่หนึงน่ะเมื่อยแล้วเนาะ สองรอบ รอบที่สามนี่ทุกคนเลยเนาะ คนก็หลายพี่น้องเนาะถือว่าหลายพอสมควรคนก็เนาะ ขึ้นบ้านใหม่เฮือนใหม่ทุกคนเลย สองรอบรอบที่สามนี่บัดนี้เนาะ อีกรอบนี้ก็คือว่าเบิดบัดนี้เนาะ คือว่าสุดบัดนี้
ว่าเหยียบขี้งัว ไปทางนั้นอีกแล้วว่ะ
เออแล้วว่าไปเปิดตู้ก่อนแล้วว่ะทางนี้ก็สิย่างไปแล้วมั้ง
แล้วก็ย่างน้ำเด้อเราก็ได้
คิดว่าท่านได้หอบบ่
เออ
เออเอาไปเปิดตู้เปิดไม้ เออ
เออ
เสียงหลังฟังซัดอยู่หรอบัดนี้ ใช่ไหมแต่เสียงหลังฟังซัดบัดนี้
ผู้หลายคนว่าสันติ เอาพวกข้าก็เดินทางมาจากเมืองหมันเมืองกำพองแดนอบอุ่น เมืองบางครั้งสมบูรณ์อดีตการก่อนกี่บ่มีแล้วที่ถูกโจร เหตุที่มาวันนี้ได้ยินข่าวว่าพี่น้องเมืองพี่ได้พวกที่ห้างห้องเฮือนสูงหลังไง เกิดมีความเหลื่อมใสคิดอยากว่าคุณคำว่าให้พระคุมสมเย็นความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีสะดอกขน่อย
ของดับของดีก็ได้ที่ถงที่ไทยมานำอยู่บ่เนาะ
โอ้ยเว่าเรื่องของดับของดีอยู่ในยามนี่ก็เจ็บแหละอยู่ในนี่ก็มีแล้วก็ได้
นะ พกสองผ้า ผ้าสองดາວໄດ້ມານຳຢູ່ບໍ່?
คุบส่งผ้า ผ้าสองดาวก็ได้มา
แห่ลูกทองมองลูกกัวเด้ได้มา
แห่ลูกทองมอกลูกกัวก็ได้มา
ผ้าไหมแพรวาได้ถือมานำอยู่บ่เนาะ
ผ้าสิ้นไหมแพรวาก็ได้มานำ มีฮอดผ้าไหมเงินไหมคำพร้อม พันว่ายาวยืด ปูลาดพื้นเทิงเท่าฮอดนครพุ้นแล้วก็หน่อย
ເຂົ້າເຫຼົ້າຢາປາປີ້ງເດ້ ຂອງໝູ່ນັ້ນກໍໄດ້ມານຳຢູ່ບໍ່?
ເຂົ້າເຫຼົ້າຢາປາປີ້ງຂອງໝູ່ນັ້ນພວກຂ້ານ້ອຍກໍໄດ້ມາ.
ຂ້ອຍຂ້າມ້າໃຊ້ເດ້ ໄດ້ມານຳຢູ່ບໍ່?
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຂ້າມ້າໃຊ້ພວກຂ້າກໍໄດ້ມາ. ໂອ້ຍ ອັນວ່າເວົ້າເລື່ອງພະຍາດໂລຄາຮ້າຍ ບໍ່ໄດ້ຖືເອົາມານຳແລ້ວ ເອົາມາແລ້ວ ເອົາແຕ່ສຸກແຕ່ນັ້ນ ມາແລ້ວກໍໄດ້ມາສູ່ ໝາຍຄວາມວ່າ ຢາກໃຫ້ພວກຂ້າເລົ່າເຮືອນຫຼັງນີ້ໃຫ້ຟັງວ່າ ຜູ້ໃດເປັນຜູ້ສ້າງ ຜູ້ໃດເປັນຜູ້ແຕ່ງ ວ່າຈັ່ງຊີ້. ຟັງເດີ ພວກຂ້າຊິເວົ້າໃຫ້ຟັງເຮືອນຫຼັງນີ້. ເສົາຕົ້ນທີໜຶ່ງວ່າພິທັກພຸມນາງງາມ, ເສົາຕົ້ນທີສອງນັ້ນຊື່ວ່ານາງວັງທົມ, ເສົາຕົ້ນທີສາມນັ້ນຊື່ວ່າສຸພະນະຄອນ, ເສົາຕົ້ນທີສີ່ນັ້ນວ່າເຮືອນທ້າວພະລາຫຸນ, ຕົ້ນທີຫ້າຂຸນພະທຳ, ເສົາຕົ້ນທີ
ອຸດົມສົມບູນແນ່ເນາະ ຂຶ້ນເຮືອນຫຼັງນີ້ເນາະ.
ເສົາຕົ້ນທີເຈັດ ບັ້ງໄຟ ເສົາຕົ້ນທີແປດ ໄຊຍະມົງຄຸນ, ເສົາຕົ້ນທີເກົ້າ ຊື່ວ່າຕັ້ງໃຈໝັ້ນ ດັງຊື່ວ່າເຈົ້າຕໍ່, ກອງຫຼໍ່ຊື່ວ່ານາງຄຳໄດ, ບັນໄດນັ້ນຊື່ວ່ານາງຄຳແກ້ວ, ກອງຕົງຊື່ວ່າທ້າວອົງອາດ, ເປັນສາດນັ້ນຊື່ວ່າທ້າວສັດຊື່, ສີຍົວຄືນັ້ນຊື່ວ່າທ້າວຄຳແຂງ, ໄມ້ລະແນງນັ້ນຊື່ວ່າທ້າວມະໄງ, ອຸ້ງໄກ່ນັ້ນຊື່ວ່າທ້າວບຸນຮຽມ, ເຮືອນຄົວນັ້ນຊື່ວ່າທ້າວບຸນໂຮມ, ບ້ານລົມນັ້ນຊື່ວ່ານາງຊົມພູ ປະຕູ ຫຼືວ່າກ້ອນເສົາ ຫຼືວ່ານາງຄຳຊູ ປະຕູທາງເຂົ້າຄືວ່ານາງບຸນລົມ ນາງບຸນລົມ ແລ້ວກະມອນໜຶ່ງຊື່ວ່າທ້າວບຸນທົມຄຳແຂງ, ນາງຂ້າໄດ້ປົກປ້ອງຂຶ້ນຢູ່ແລ້ວ ງາມດີອົງຕອງຄືທ້າວບຸນໝັ້ນຂວັນຍືນ. ນອນກາງຄືນໃຫ້ໝູ່ເຈົ້າຝັນດີມີໂຊກ, ນອນກາງເວັນກໍບໍ່ມີໂລຄາມາບຽດບຽນນີ້ແລ້ວ. ເພິ່ນວ່າເຮືອນອິນພົມຕົກແຕ່ງ ເຮືອນພະຍາແຖນເດີນມາໃຫ້ປັນມູນ, ຜູ້ໃດໄດ້ຂຶ້ນຢູ່ເຮືອນຫຼັງນີ້ກໍຄ້ຳຄູນມີມັ່ງ, ຊ້າງມ້າອັ່ງເຕັມຖົງ ເຂົ້າເປືອກຄົນເຕັມເລົ້າ, ລ້ຽງລູກເຕົ້າໃຫ້ຢູ່ຊຸ່ມກິນເຢັນ, ເຄາະກໍບໍ່ເຫັນ ເວນກໍບໍ່ມາໃກ້ ມີແຕ່ໄດ້ກັບໄດ້ ມີແຕ່ດີກັບດີ. ນີ້ລະເພິ່ນວ່າເຮືອນເສດຖີ ເງິນຄຳເກົ້າກະປຸງ ເຮືອນຢູ່ຊຸ່ມກິນເຢັນ ເປັນເພາະສິນຂອງເຈົ້າ ວາສະໜານຳສົ່ງເຈົ້າຕົກລົງ ຝົນຕົກລົງໄດ້ຮົ່ມແຕ່ໜ້າຫຼຸມແທ້ນໍ ຄັນວ່າເຈົ້າຕ້ອງຫຼອງທອງຄຳອັນລ້ຳຄ່າ ບຸນຫຼາຍຈຶ່ງຄ່ອຍພໍ້ ບຸນໜ້ອຍກໍຄ່ອຍເຫັນໄດ້ ຂະໜ້ອຍເຮືອນຫຼັງນີ້ນະ.
ຕາມເດີ ເວົ້າຕາມເຈົ້າພາບເດີ ລານກໍ່ສ້າງນົບພະລາດເຮືອນຫີນ ຂໍໃຫ້ເງິນຄຳໄຫຼຫຼັ່ງມາຄືນ້ຳ ລານກໍ່ສ້າງນົບພະລາດເຮືອນຫີນ. ສາທຸເດີ ເຈົ້າຜູ້ບັນໄດແກ້ວ ຂ້າຂໍທ່ອງທ່ຽວເຖິງ ບໍ່ເວົ້ານຳພະຍາດອກ ຢ່າໄດ້ມີກຳເວນປະທາຕິດຊົນເຈົ້າ ຍາມມາຍິງຊາຍຂຶ້ນຖູໄຖເອົາຕີນໄຕ ຢ່າໄດ້ມີບາບຮ້າຍນ້ຳສຽດຢ່າທັງຕີນ ເຈົ້າຜູ້ລູກຄົນໜາບຸດຕາບໍ່ມີພໍ່ແມ່ທັງສອງເປັນຜູ້ລ້ຽງຊູເຈົ້າໃຫ້ໃຫຍ່ມາ ຍາມມາເດັກຕົມນ້ອຍທ່ຽວມືຂະຫຼາດມື ຢ່າໄດ້ຫຼົງຜັດພັງທ່ຽວຂຶ້ນພອງລົງ ຢ່າໄດ້ຫົວໃຈຄ້ານຂາຂາດໃຫ້ເບິ່ງເຂົາ ຍາມເມື່ອໂຈນມາເຂົ້າຂອງເຮືອນໃຫ້ເຈົ້າໄຫຼ ໃຫ້ເຈົ້າຮ້ອງໃຫ້ເອີ້ນເຈົ້າຂອງບ້ານໃຫ້ຕື່ນມາໃນໂທນ ເອົາ ຕໍ່ໄປຈ້ະ. ຢຽບຂັ້ນໜຶ່ງເງິນໝື່ນແລ່ນມາຫ້ອງ ຢຽບຂັ້ນສອງເງິນແສນແລ່ນມາເຂົ້າ ຢຽບຂັ້ນສາມຊ້າງມ້າເຕົ້າແລ່ນມາໂຮມ.
ກ້ອນຂີ້ຫີນຊື່ໆ ກ້ອນເງິນ ກ້ອນຄຳ.
ກ້ອນເງິນກ້ອນຄຳເກັບໃສ່ຖົງໄງ.
ຢຽບຂັ້ນສາມເນາະ ບັດນີ້ເນາະ ຢຽບຂັ້ນສີ່ ທາສີທາສາແລ່ນມາຊ່ວຍ ຢຽບຂັ້ນຫ້າ ເຈັບປ່ວຍໄຂ້ເຮືອນນີ້ບໍ່ມີ ຢຽບຂັ້ນຫົກ ຂັ້ນເຈັດ ຂັ້ນແປດ ຂັ້ນເກົ້າ ໃຫ້ໄດ້ເງິນຄຳເຂົ້າມື້ລະລ້ານສອງລ້ານ ສາທຸ. ຕຸຍ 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 ຕຸຍ.
ມຸຍກະຊິຫາມີເນາະ ຜູ້ຫາເງິນຫາທອງກະ
ເນາະ
ຈັກກະເປົາລາວແລ່ນຢູ່ດຽວນີ້.
ຂັບສີແດງກໍຄືຄົນຫຼາຍຫັ້ນເນາະ.
ຄົນຫຼາຍ ຢ່າບໍ່ລອດໄດ້
ຢ່າບໍ່ລອດ ຢ້ານປົບບໍ່ທັນ.
ຊິໄດ້ແບ່ງໝູ່ຢູ່ເຄິ່ງໜຶ່ງ ໄດ້ຂຶ້ນນຳເຂົາເວີຍ ຖ້າເປັນເງິນກໍໄປຮອດເຄິ່ງທາງ ຊິໄດ້ແບ່ງ.
ວ່າຄົນກໍຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ ຄົນຫຼາຍເຕີບ.
ຄົນນັ່ງພຸ້ນນະ.
ໃຄດອກ ເຮືອນຫຼັງໃຫຍ່ຢູ່ພຸ້ນນີ້ ເຮືອນລາວຫຼັງໃຫຍ່ຫຼັງຄັກຢູ່.
ຂ້າງໃນກໍເຕັມໝົດເລີຍ.
ພີ່ນ້ອງລາວຫຼາຍເລີຍ. ໄປ ເຂົ້າໄປເບິ່ງຂ້າງໃນບັດ. ອໍ ນີ້ແຫຼະເຮືອນໃໝ່ ໄຂເບິ່ງແຕ່ລະຫ້ອງຍັງງາມເດ້. ໄຂເບິ່ງແຕ່ລະຫ້ອງງາມ. ອັນນີ້ຫ້ອງພໍ່ກັບແມ່ເພິ່ນຕິນີ້. ງາມເບິດ ຄືວ່າຄັກເນາະ.
ອັນນີ້ຂໍຄວາມສະຫງົບໄປເດີ ອັນນີ້ເດີ ຂະໜາດເດີ.
ມືດເດ້.
ເອົາ ເພິ່ນນີ້ເພິ່ນສະກຸບໍ່ສີເອົາບໍ່?
ຊ່ອຍພາບກັນເດ້.
ຕອກບາດສອງເງິນທອງຂອງຄັບຄັງ ສ້າງມາອັງເຕັມຖົງ ຄອບຄົວຄູນເຕັມເລົ້າ ລ້ຽງລູກເຕົ້າໃຫ້ຢູ່ຊຸ່ມກິນເຢັນ ເຄາະກໍບໍ່ເຫັນ ເວນກໍບໍ່ມາໃກ້ ມີແຕ່ໄດ້ກັບໄດ້ ມີແຕ່ດີກັບດີ ຕອກຄິ້ວໃຫ້ເປັນຫວີ ຕອກຄິ້ວໃຫ້ມັ່ງ ໃຫ້ໄດ້ໄຫຼຮັບເຂົ້າທັງເກືອ ຂອງພຸດທິສັກກະໂລມາ. ຕອກບາດສາມຖົງເປັນທານຫ້ອຍໄວ້ ເງິນຄຳໄດ້ພໍແສນ.
ຍັບເຂົ້າໄປກວ່ານາງ ໄດ້ຍິນໄກ່ຂັນ.
ມາພົບຜົງຄຸນເຖົ້າ ສາລາການປ່ອຍແກ່ ອົດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໃຫ້ຍືນໝັ້ນຢູ່ຄູ່ປີ ຂໍ້ທີສາມ ອະນຸໂມທະນາສາທຸນຳອີກເດີ. ຂໍ້ທີສີ່ນີ້ ພັນວ່າທໍລະນີເຈົ້າ ທານທອດໂພຊະນັງ ມີອາຫານທິບເຄື່ອງກິນບໍ່ມີໃຫ້ ໃຜຜູ້ຈົນຈົນໃຫ້ອະນາຖາອຶດຢາກ ຍາມພໍສະຫຼັ້ນສະດຸ້ງຕື່ນຄິງລຸກ ຄືດັ່ງຄົນມາປຸກຕື່ນມາດຽວນີ້ ທັງລະມີພາເຂົ້າຂອງກິນ ເອົາອ່າງກິນນຳພັນກະລໍໝໍ ຄິ້ວກະບໍ່ປາດ ຈະໄດ້ອະນຸໂມທະນາສາທຸນຳອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີ ຂ້ານ້ອຍເດີ. ຂອງດັບຂອງດີບໍ່ໄດ້ເດີ ພໍ່ພາມເດີ <laughs> ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ແຕ່ທີ່ສີ່ຂໍ້ນີ້. ບັດນີ້ກະຊິໄດ້ເຂົ້າສູ່ພິທີ ໄດ້ຂັນສູ່ເລົ້າເຈົ້າຂວັນເນາະ.